วิธีแรกนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนพลังงานของคุณค่ะ เปลี่ยนให้มันเป็นบวกค่ะ คุณลองสังเกตดูนะคะ เวลาคุณมาเที่ยวต่างจังหวัดนะ มาเที่ยวข้างนอกคือแบบ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขอะความสุขอะมันจะดึงดูดเงินเข้ามา คุณลองคิดทบทวนดูแล้วคุณลองทำดูนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณไปเที่ยวนะ อย่างครูนอร่าเวลาไปเที่ยวเมื่อไหร่นะคะ เงินเข้าบัญชีค่ะ มีลูกค้าทักมีอะไรแบบว่าเฮ้ยแบบมันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเราได้รับพลังงานบวกค่ะพอเรามีรับพลังงานบวกใช่ไหมเรามีความสุขไงเราก็แบบดึงดูดเงินเข้ามาในบัญชี วิธีนี้นะคะ เพื่อนๆเอาไปทำได้เลยนะ ข้อ 1 ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 นะ กล้องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ มือครูนอร่าแบบว่าถ่ายไม่นิ่ง <laughs> ข้อ 2 นะจ๊ะ คือ คุณต้องกำจัดความคิดลบออกไปจากสมองคุณให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าความคิดลบนะมันก็จะเป็นพลังงานลบไงมันก็จะตรงกันข้ามกับข้อแรกนั่นเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีพลังงานลบนะ มันจะทำให้เงินคุณนะค่อยๆหายไปหายไปนะ ถ้าคุณอยากให้เงินเข้าบัญชีแบบด่วนๆแบบเร่งๆนะ คุณต้องกำจัดความคิดลบออกไปนะวันนี้ครูนอร่ามีเทคนิคนะง่ายๆนะแล้วเพื่อนๆไปทำกันได้เลยนะที่ที่คุณจะช่วยกำจัดความคิดลบออกไปจากสมองนะคะ ก็คือการใช้หนังยางค่ะ หนังยางล้างใจนั่นเอง คุณสามารถใส่ยางแดงหรือว่ายางมัดผมไปก็ได้นะที่ข้อมือคุณนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณมีความคิดลบขึ้นมาค่ะ ให้คุณดีดหนังยางนั้นค่ะทำให้ตัวเองเจ็บค่ะ คุณทำอย่างนี้นะคะ ประมาณสัก1 เดือนนะคะ คุณจะเป็นวิธีการที่คุณผูกจิตคุณกับความคิดลบ เมื่อคุณคิดลบแล้วจะทำให้คุณเจ็บตัวดังนั้นค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดลบคุณเจ็บตัวอย่างนี้ คุณฝึกอย่างนี้นะคะ 30 วันหรือว่า 1 เดือนนะคะ จะทำให้คุณนะคะฝึกจิตคุณไม่ให้คิดลบกับตัวเอง วิธีนี้ได้ผลมากๆนะ ครูนอร่าอยากจะให้เพื่อนๆไปทำนะคะ และเมื่อไหร่ที่คุณกำจัดความคิดลบออกไปชีวิตคุณได้นะ ชีวิตคุณจะแบบดีมากๆ เงินจะเข้ามาแบบมากๆนะ อันนี้เป็นพลังเป็นเคล็ดลับในการดึงดูดเงินเข้าบัญชีคุณนะคะ2เทคนิคนะคะ ก็คิดว่านะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครูนอร่า Teacher นอร่าไว้ด้วยนะจ๊ะ